กราบสวัสดีครับ สวัสดีกันวันสงกรานต์วันสุดท้ายนะฮะพบกับผมเช่นเคยนะครับผมตัวตึงบอลเต็งนะครับและสำหรับโปรแกรมแนวทางฟุตบอลนะครับผมคืนวันอังคารที่ สิบห้า เมษายน ปี สองห้าหกแปด นะครับสำหรับวันสงกรานต์วันสุดท้ายแบบนี้นะฮะผมก็หยิบมาฝากแปดคู่เช่นเคยนะครับก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็จะมีไทยลีกด้วยนะครับผมลีกทัวร์อังกฤษบราซิลซีรีเออาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นแล้วก็รัสเซียครับนะฮะโดยในคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นด้านของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับเปแอสเชและคู่ที่สองดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านเจอกับบาซ่าและคู่ที่สามเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับราชบุรี เอฟ ซี นะครับผมส่วนคู่ที่สี่ซอลฟอร์ดซิตี้เปิดบ้านเจอกับดอนคาสเตอร์และคู่ที่ห้านะครับผม ซี เอ พลาเทนเซ่เปิดบ้านเจอกับโรซาริโอเซ็นทรัลและคู่ที่หกซีเอร่านะครับเปิดบ้านเจอกับวาสโกดากามาส่วนคู่ที่เจ็ดโลโคโมทีฟมอสโกเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอาร์มัสกอตนี่ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะฮะสปาร์ตักมอสโกนะครับเปิดบ้านเจอกับอูเรา และกิจกรรมทายสกอร์นะฮะก็จะเป็นทางด้านของคู่แรกกับคู่ที่สองเช่นเคยนะครับผมสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะแคปหลักฐานส่งไปที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลาตีหนึ่งตรงจะเลือกทายหนึ่งคู่หรือว่าจะทายสองคู่เลยก็ได้นะฮะแล้วก็แคปหลักฐานนะฮะส่งมาในแอปตัว L สีเขียวนะครับ ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะฮะอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวก็เจอลิงก์เลยนะฮะหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะผมก็ขอฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับผมช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยเลยครับ เรามาเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยจะเป็นดาวแอสตันวิลล่าเปิดบ้านกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในเวลาตีสองตรงโดยแฮนดิแคปแรกนะฮะก็จะเปิดให้หน้าของเปเชนะครับต่อที่ปอปาตะกลมแล้วก็ราคาสองไหลขึ้นไปอีกหนึ่งกินนะครับไปที่ครึ่งลูกส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรเลยนะครับ สำหรับ Head to Head นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะฮะก็จะเป็นการเล่นในบ้านของเปเชนะครับแล้วเขาก็สามารถเปิดบ้านถล่มวิลล่าไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมวันที่สิบเดือนที่สี่ของปีสองพันยี่สิบห้านะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านวิลล่านะครับผมถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะโดยสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ สองจุดสี่ ลูกต่อเกมนะครับเสียประตูให้ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมแถมสิบเกมนี้ก็เข้าวินไปได้ถึงเก้าครั้งเลยนะฮะจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันได้ที่สามประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของเปแอสเชก็ถือว่าตึงมือไม่แพ้กันเลยนะฮะสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิงให้ สามจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมนี้ก็เข้าวินไปได้ถึงเจ็ดครั้งจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่สามารถเปิดบ้านชนะวิลล่าไปได้นะฮะที่สามประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านวิลล่านะครับผมห้านัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมสามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจะมีเสมอกับลิเวอร์พูลที่ สองสอง ชนะเชลซีที่ สองหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปอีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะคลับบรูซไปอีก สามศูนย์ ชนะฟอเรสต์ไปอีก สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของเปแอสเชนะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะพวกเขาสามารถเหมาชนะไปห้านัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะสตาร์ดปีโอแซงนะครับที่ เจ็ดศูนย์ ชนะแลนไปอีก สี่หนึ่ง แล้วก็ชนะลิเวอร์พูลไปอีก หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะแซงเอเตียนที่ หกหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชนะทางด้านของ ยู เอส แอล ดันเคอร์ไปอีก สี่สอง พร้อมๆก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านวิลล่านะฮะไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับแถมวันนี้นะครับพวกเขาก็จะได้ตัวทางด้านของเลออนไบลี่นะครับผมที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมานั่งสำรองไปก่อนนะครับตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของโอลีวัสกินนะครับมาโกซิซิโอมาคัสลัดฟอร์ดจอห์นแม็กกินแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์นะฮะส่วนทางฝั่งของ เป เอส เช เองนะครับผมก็จะได้ตัวทางด้านของมาคินยอสนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้เลยนะฮะส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีชื่อทางด้านของควิชาควารัสเคเลียอุสมันเดมเบเล่เดเซดูเอวิตินยาแล้วก็ฟาเบียนลุยนะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมส่วนตัวผมมองว่าทางฝั่งของ เป เอส เช ถือว่านัดที่แล้วข่มขวัญได้ดีเลยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งและแถมพวกเขาก็ได้พักแบบเต็มอิ่มเลยนะครับผมเนื่องจากไม่มีโปรแกรมเกมลีกให้เตะอีกด้วยนะฮะบวกกับว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับผมที่สิบหกนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านไม่แพ้กันเลยนะฮะและแถมพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปได้อีกสิบหกนัดรวดเลยนะครับส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะฮะผลงานในบ้านสี่นัดล่าสุดนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสี่นัดรวดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับ เป เอส เช ซึ่งผมมองว่ายังไงเกรดบอลก็ห่างกันแบบชัดเจนเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะว่าพวกเขาน่าจะยิงผ่านไม่ค่ากันไปได้นะครับผม เรามาต่อคู่ที่สองเลยนะครับโดยจะเป็นหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาในเวลาตีสองตรงนะครับโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของบาร์ซ่านะฮะต่อที่ครึ่งลูกส่วนราคาสองนะครับไหลเข้าไปหนึ่งกิกนะครับไปที่จุดเจ็ดห้าและก็แพงสูงต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้นะฮะนัดที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นฝั่งบาร์ซ่าที่สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยครับโดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบเดือนที่สี่ของปีสองพันยี่สิบห้านะครับผม แล้วถ้าเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับโดยสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิงขึ้นสองลูกต่อเกมนะครับเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกหกครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปเยือนเสมอกับบาเยิร์นมานะครับที่สองประตูต่อสองส่วนทางฝั่งบาร์ซ่าเองนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายังดูดีกว่าเลยนะครับการที่พวกเขาสามารถชนะไปถึงแปดครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงกัน สองจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึงเจ็ดครั้งจบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่สามารถบุกไปชนะเลกาเนสนะครับได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่สองครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีเสมอกับลิสบอนนะครับที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สามารถชนะยูเนียนเบอร์ลินที่ หกศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็เสมอกับลิวไปอีก หนึ่งหนึ่ง ก็แพ้กับเอาส์บวกไปอีก หนึ่งศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะก็สามารถเปิดบ้านชนะไมล์ศูนย์ห้าไปได้นะครับที่สามประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งบาร์ซ่าเองนะฮะผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะเบนฟิก้าที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะแอตมาดริดไปได้อีก สี่สอง นะครับก็แพ้กับเอสปานยอลนะครับผมในศึกของคาตาโลเนียนะครับที่ห้าประตูต่อศูนย์นัดต่อมาก็เจอกับแอตมาดริดอีกครั้งนะครับผมในบอลถ้วยแล้วก็สามารถบุกไปชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถบุกไปชนะเลกาเนสนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับผมส่วนทางด้านของตัวชูโรงในนัดนี้นะฮะก็จะมีชื่อหน้าของเชรูกิลาซี่มักซิมิเลียนไบเออร์ยูเลียนมันคาริมาเดเยมี่แล้วก็เฟริกเอเมชานะครับ ส่วนทางฝั่งบาร์ซ่าเองนะฮะก็จะมีตัวเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดนะครับโดยเฉพาะหน้าของอาริซานโนบันเดนะครับผมส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับลาฟินยาลามินยาเมาแล้วก็ฟิมินโลเปสนะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะครับทางฝั่งบาร์ซ่านะครับผมนัดที่แล้วถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพราะเขาสามารถเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยครับถือว่าเป็นการข่มขวัญได้ดีเลยนะฮะมาฝั่งดอร์ทมุนด์เองนะครับผมก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้อีกด้วยนะครับและบวกกับผลงานในบ้านของโบคานะฮะที่แปดนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเองนะครับเสมอไปอีกสามแล้วก็แพ้ไปอีกสองส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งบาร์ซ่ายังไงก็ไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่าแน่นอนนะครับยังไงสำหรับคู่นี้มาขอต่อในหน้าของบาร์ซ่านะที่ครึ่งลูกนะครับ เรามาต่อคู่ที่สามเลยนะฮะที่อยู่ในศึกของ Thailand League ครับนะครับโดยที่เป็นหน้าของเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับในเวลาหกโมงครึ่งโดยให้นะครับแรกก็จะเปิดให้หน้าของราชบุรีนะฮะต่อที่ปอปาตะกรมนะครับส่วนกระแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้า สำหรับ Head to Head แปดปีให้หลังมานี้นะฮะพวกเขาเจอมาถึงสิบเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งของเชียงรายที่สามารถชนะไปถึงแปดครั้งเสมอไปอีกหกครั้งนะครับแล้วก็ราชบุรีชนะไปอีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะฮะก็จะเป็นฝั่งของราชบุรีนะครับที่สามารถบุกไปชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยจะเป็นเมื่อวันที่สองเดือนที่สามของปีสองพันยี่สิบห้านะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเชียงรายนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมครับแถมสิบเกมนี้ก็เข้าวินมาได้ถึงแปดครั้งเลยนะฮะจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่สามารถบุกไปยันเสมอให้กับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของราชบุรีเองนะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่สามลูกต่อเกมนะครับเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึงเจ็ดครั้งเลยครับจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปถล่มทางด้านของสุพรรณบุรีนะครับได้ที่เจ็ดประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเชียงรายนะครับผมโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมสามารถชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะอุทัยธานีที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สามารถชนะประจวบไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็เปิดบ้านแพ้ราชบุรีไปนะฮะที่ หนึ่งศูนย์ ก็สามารถชนะระยองที่ หนึ่งศูนย์ ชนะหนองบัวลำพูไปอีก สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของราชบุรีนะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงมือไม่แพ้กันเลยนะฮะเพราะเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะระยองที่ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็สามารถชนะเชียงรายไปได้ หนึ่งศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับสุโขทัยไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็สามารถบุกไปถล่มขอนแก่นนะครับได้ที่ เจ็ดประตูต่อสี่ ส่วนนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านก็สามารถบุกไปถล่มสุพรรณบุรีได้ที่ เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับแผนการเล่นและก็ความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะฮะแล้วถ้าเรามาดูภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเชียงรายนะครับสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมสามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ และบวกกับผลงานในบ้านของพวกเขานะครับผมที่สิบนัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะและแถมเป็นการที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ราชบุรีไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของราชบุรีนะครับผมสองนัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปได้สองนัดรวดเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถทำประตูไปได้ถึงสิบสี่ประตูเลยนะฮะเสียไปอีกห้าประตูนะครับส่วนทางด้านของผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับที่สิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงมือไม่แพ้กันเลยนะฮะสามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วถ้าเรามาดู head to head การเล่นในบ้านของเชียงรายนะครับโดยแปดนัดล่าสุดวันนี้เชียงรายแพ้คาบ้านไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับและแถมเป็นนัดล่าสุดที่พบกันอีกด้วยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับที่สองเมตรยี่สิบห้าซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าคู่นี้พวกเขาน่าจะไม่ยิงผ่านเป็นการไปได้นะครับแถมจากการช่วงหลังนะฮะก็จะเป็นการจบไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เกือบตลอดเลยนะครับ เรามาต่อคู่ที่สี่นะครับผมในศึกของลีกทูอังกฤษนะครับโดยจะเป็นหน้าของซอลฟอร์ดซิตี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะฮะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์ต่อที่ปอปาตะกลมส่วนราคาสองนะฮะก็ไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่เสมอ และกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านซอลฟอร์ดซิตี้นะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่สิบเลยนะครับโดยการที่แข่งไปสี่สิบเอ็ดครั้งชนะสิบหกเสมอสิบสามแพ้ไปอีกสิบสองครั้งยิงได้ห้าสิบสามนะครับเสียไปสี่สิบเจ็ดเก็บไปได้อีกหกสิบเอ็ดแต้มส่วนทางด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับ top สี่นะครับโดยการที่แข่งไปสี่สิบเอ็ดครั้งชนะยี่สิบเสมอสิบเอ็ดนะครับแพ้ไปอีกสิบครั้งยิงได้หกสิบสองเสียไปสี่สิบเจ็ดเก็บไปได้อีกเจ็ดสิบเอ็ดแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่หกครั้งเองนะฮะแล้วก็จะเป็นการแบ่งการชนะเพียงสองครั้งเสมอกันไปอีกสองครั้งนะครับนัดล่าสุดที่คู่พบกันนะฮะก็จะเป็นการเล่นในบ้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับและพวกเขาก็เปิดบ้านยันเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่สิบเอ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านซอลฟอร์ดซิตี้นะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมนะครับแถมสิบเกมมานี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูงไปถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดของพวกเขาคือการที่สามารถบุกไปชนะน็อกซ์เคาน์ตี้นะครับที่สามประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์เองนะฮะผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงมือไม่แพ้กันเลยนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ สี่ แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม เสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง ห้า ครั้ง จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่เปิดบ้านเสมอวิลเบอร์ดันไปที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เราจะลองมาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านซัลฟอร์ดซิตี้นะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าแอบดูขี้เหร่เหมือนกันนะครับ สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง เสมอ สอง แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยจะมีชนะไทเมโรเวอร์ที่ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้กับเบนฟอร์ดซิตี้ไปอีก สองหนึ่ง เสมอให้ทางด้านของคูอเล็กซานดราไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของเชสเตอร์ฟิลด์ไปอีก สี่ศูนย์ แล้วก็เสมอให้กับทางด้านของเจลริงแฮมไปอีก สองสอง ส่วนทางด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับ ผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะมอร์แคมนะครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สามารถชนะแอคคิงตันสแตนลีย์ไปอีก สองหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับบอมลี่ไปอีก หนึ่งศูนย์ เสมอให้กับทางด้านของคูเล็กซันดาไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะก็สามารถบุกไปชนะเชลแนมทาวน์นะครับที่ สองศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยฝั่งเจ้าบ้านซัลฟอร์ดนะครับผมตัวเจ็บห้างสต็อกก็ถือว่ามีเยอะประมาณหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสเตฟานเนกรู ไรอันวัตสัน คอนเนอร์แมตลีนี่ ก็แดนเชสเตอร์นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อหน้าของเบนวูดเบิร์นนะครับ เคลลี่เอ็นไมล์แล้วก็โคสกอตตันนะครับ ส่วนทางด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะฮะตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่สองรายเองนะครับ โดยจะเป็นหน้าของโจเซฟโอลูวู แล้วก็บิลลี่ชาร์ปนะครับแต่ตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของแฮร์รี่คลิปตันก็โรเบิร์ตสตีทนะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านซัลฟอร์ดซิตี้นะฮะผลงานห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังไม่แพ้กันเลยนะฮะแต่ว่าที่น่าห่วงนะครับคือผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะโดยแปดนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอไปอีกสี่ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งทางด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะฮะหกนัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะครับและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับที่เก้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอไปอีกสองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งอาจจะลองมาเทียบภาษีของทั้งคู่แล้วนะครับทางฝั่งดอนคาสเตอร์โรเวอร์ค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยนะครับในสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่ห้าเลยนะครับในศึกของอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับโดยจะเป็นหน้าของ ซี เอ พาเทนเซ่เปิดบ้านเจอกับโรซาริโอเซนทันนะครับในเวลาหกโมงเช้านะครับผมโดยให้นะครับแรกก็จะเปิดให้หน้าของพาเทนเซ่นะฮะต่อที่ปปาตะกรมส่วนราคาสองนะครับไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กนะฮะอยู่ที่เสมอและกำแพงสูงต่ำที่หนึ่งเมตรครึ่งถึงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ ปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านพาเทนเซ่นะครับตอนนี้พ่ออยู่ในลำดับที่สิบหกเลยนะฮะด้วยการได้แข่งไปสิบสองครั้งชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงได้สิบเสียไปเก้านะครับเก็บมาได้อีกสิบหกแต้มส่วนทางด้านของโรซาริโอเซนทันนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สี่นะฮะโดยการแข่งไปสิบสองครั้งชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งยิงได้สิบเจ็ดเสียไปแปดเก็บมาได้อีกยี่สิบห้าแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอกันเพียงแค่หกครั้งเองนะครับและก็จะเป็นการแบ่งการชนะเพียงสองครั้งเสมอกันไปอีกสองครั้งนัดล่าสุดที่คู่พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะโดยจะเป็นหน้าของพาเทนเซ่นะครับที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านพาเทนเซ่นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอ สาม แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้หนึ่งลูกต่อเกม เสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง หก ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้งนะฮะ นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของเดปอร์ติโวเลสตาร์นะฮะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของโรซาริโอเซนทรัลนะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง หก ครั้งเสมอ สาม แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง เจ็ด ครั้ง จบเกมสูงไปถึง ห้า ครั้งเลยนะฮะ นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่สามารถเปิดบ้านชนะลอสอันเดสไปนะฮะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านพาเทนเซ่นะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง เสมอ สอง แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีเสมอกับทางด้านของอันดิเพนเดนเต้นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของดิเพนซาวายจัสดิเซียนะครับที่ หนึ่งศูนย์ ก็เสมอกับลานุสไปอีกศูนย์ประตูต่อศูนย์นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของอาคิเลโนเดกิลเมสนะครับที่ สองศูนย์ สามารถชนะทางด้านของแอตเลติโกทูคูแมนนะครับอีก สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของโรซาริโอเซนทรัลนะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอไป สาม ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งโดยจะมีเสมอกับทางด้านของเดปอร์ติโวเลสตาร์ที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สามารถชนะทางด้านของนิเวโอบอยไปอีก สองหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของโบคาจูเนียไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของทับเรเลสกอร์โดบาไปอีก ศูนย์ศูนย์ เสมอลิเวอร์พูลไปอีก สองประตูต่อสอง รอบแผนการเล่นแล้วก็ความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะฮะเราจะลองมาดูภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านพาเทนเซ่ผลงานสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับและทำผลงานในบ้านของพวกเขานะครับถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะโดยที่ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง หก ครั้งเสมอ สาม แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับส่วนทางด้านของโรซาริโอเซนทรัลนะฮะผลงาน ห้า นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับและแถมพวกเขาสามารถชนะไปถึง สาม ครั้งเสมอไปอีก สอง ครั้งและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะที่ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้เพียงแค่สองครั้งเองนะครับผมเราจะลองมาเทียบภาษีของทั้งคู่กันแล้วนะครับส่วนตัวผมมองว่าทางด้านของโรซาริโอเซนทรัลค่อนข้างจะดูดีมีภาษีมากกว่านะครับถึงแม้ว่าผลงานช่วงหลังวันนี้จะหนักไปที่เสมอก็ตามนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาทางด้านของโรซาริโอเซนทรัลนะครับที่ปอบาตากรมนะครับ เรามาต่อคู่ที่หกเลยนะครับผมจะอยู่ในศึกของบราซิลซีรีส์เอนะครับโดยจะเป็นหน้าของชิเอร่านะฮะเปิดบ้านจากวาสโกดากามาในเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้ด้านของซีเอร่านะฮะต่อที่ปอปาตะกรมส่วนราคาสองไหลเข้าไปหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้านะครับณปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านซีเอร่านะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่แปดนะครับโดยการได้แข่งไปสามครั้งชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้อีกหนึ่งครั้งยิงได้ห้าเสียไปสี่นะครับเก็บมาได้อีกเพียงแค่สี่แต้มส่วนทางด้านของวาสโกดากามานะฮะก็อยู่ในอันดับที่สี่นะครับโดยการได้แข่งไปสามครั้งชนะสองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งยิงได้ห้านะครับเสียไปอีกห้าแล้วก็เก็บมาได้อีกหกแต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอไปถึง หก ครั้งเลยนะครับ และก็จะเป็นการเสมอไปถึง สาม ครั้งวาสโกดากามาสามารถชนะไปอีก สอง ครั้ง แล้วก็ทางด้านของเชียร่าชนะไปอีก หนึ่ง ครั้งนะฮะ โดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของเชียร่าที่สามารถบุกไปถล่มได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนที่ สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบ เลยนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านซีเอร่านะครับผม พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่ ห้า ครั้ง เสมอ สาม แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่ง ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึง หก ครั้ง จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะ คือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของยูเวนตูเด้นะฮะที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของวาสโกดากามานะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง หก ครั้ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมนะครับ แถม สิบ เกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึง หก ครั้ง จบเกมสูงไปอีก เจ็ด ครั้งเลยนะฮะ นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่สามารถเปิดบ้านชนะทางด้านของสปอร์ตคลับเรซิเฟ่ไปนะฮะที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง เรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านซีเอร่านะครับผมโดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะฮะ แถมสามารถชนะไปถึง สาม ครั้งเสมอไปอีก สอง ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะทางด้านของมาราคาน่าที่ สี่ศูนย์ แล้วก็เสมอกับทางด้านของคอนฟิเอนกาไปอีก สองสอง นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของจูเรนเซ่ไปอีก สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เสมอกับทางด้านของฟอร์ตาเลซ่าไปอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็สามารถเปิดบ้านชนะทางด้านของเกมิโอปอร์โตไปที่สองประตูต่อศูนย์เรามาดูทางด้านของวาสโกดากามาก่อนนะครับ โดยผลงานนอกบ้าน ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปอีก สอง ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะทางด้านของยูเนอัลลอนโดโนโพลิสนะครับไปที่ สามศูนย์ นัดต่อมาก็ชนะทางด้านของโนวาอิกูอาคูไปอีก สามศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้กับทางด้านของฟาเมงโกไปอีก สองหนึ่ง เสมอทางด้านของเมลกาไปอีก สามสาม นะครับ แล้วก็แพ้สปอร์ตคลับคอรินเทียบาลิสตาไปอีก สามประตูต่อศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านซีเอร่านะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อหน้าของเปโดราอูลแล้วก็มาเทอุสอาราโคนะครับส่วนทางด้านของวาสโกดากามานะครับผมวันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้การทางด้านของเดวิดนะฮะที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของฟิลิเป้คูตินโญ่ก็เดมิที่ปาเย่นะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านซีเอร่านะครับผมฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสวิงไปนิดหนึ่งนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะเพียงแค่สองครั้งแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าจุดขายของพวกเขานะครับคือการเล่นในบ้านนะฮะที่ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับและแถมสามารถชนะไปถึง เจ็ด ครั้งเสมอไปอีก สาม ครั้งเลยนะครับส่วนทางด้านของวาสโกดากามานะฮะสองนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดเลยนะครับผมแต่ว่าที่น่าห่วงคือผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะโดยที่ สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเองนะครับแล้วก็เสมอไปอีกสี่ครั้งแล้วถ้าเรามาเทียบภาษีกันแล้วนะครับทางฝั่งวาสโกดากามาค่อนข้างจะดูดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับผมก็เชื่อด้วยนะครับว่าทางด้านของวาสโกดากามาน่าจะไม่กลับไปเป็นมือเปล่านะครับผมยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอไม้หน้าของวาสโกดากามานะฮะที่ครึ่งลูกนะครับ เรามาต่อคู่ที่เจ็ดเลยนะฮะในศึกของรัสเซียครับนะครับโดยจะเป็นหน้าของโลโคโมทีฟมอสโกเปิดบ้านกับทางด้านของอามาสกอตนี่นะครับผมในเวลาสี่ทุ่มตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของโลโคโมทีฟมอสโกนะครับต่อที่ จุดเจ็ดห้า ส่วนราคาสองนะฮะไหลลงมาอีกหนึ่งขีดนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรขึ้นถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับคู่นี้จะเป็นการเจอกันของกลุ่ม B และก็กลุ่ม C นะครับผมฝั่งของเจ้าบ้านโลโคโมทีฟมอสโกนะครับตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงจากกลุ่ม B นะครับโดยการที่แข่งไปหกครั้งชนะห้าแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับยิงได้สิบเจ็ดนะฮะเสียไปหกเก็บไปได้อีกสิบเจ็ดแต้มส่วนทางด้านของอามาสกอสนี่นะฮะก็อยู่ในกลุ่ม C นะครับและตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการที่แข่งไปหกครั้งชนะสามแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งยิงได้เก้าเสียไปหกเก็บมาได้อีกเก้าแต้ม เฮดทูเฮดแปดปีให้หลังวันนี้นะครับพวกเขาเจอมาถึงสิบห้าครั้งเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของโลโคโมทีฟมอสโกนะครับที่สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งเสมอสามแล้วก็อามัดกอสนี่นะครับก็สามารถชนะไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดที่คู่พบกันนะฮะก็จะเป็นเมื่อวันที่แปดเดือนที่สามของปีสองพันยี่สิบห้านะครับโดยจะเป็นการเล่นในบ้านของโลโคโมทีฟมอสโกและพวกเขาก็เปิดบ้านยันเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโลโคโมทีฟมอสโกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สี่ครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงได้ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของลูบินคาซานนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของอามาสกอตนี่นะฮะผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านชนะลอสตอไปที่สองประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านโลโคโมทีฟมอสโกนะครับผมโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะฮะแถมสามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอไปอีกสามครั้งนะครับโดยจะมีชนะทางด้านของอูราสเวอร์ลอฟโอบาสนะครับที่ ห้าศูนย์ นัดต่อมาก็เจอกับทางด้านของอูราสเวอร์ลอฟอีกครั้งนะฮะแล้วก็เสมอไปที่สองประตูต่อสองนัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของอามัสกอนี่ไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็สามารถชนะทางด้านของดินาโมมอสโกไปอีก สองหนึ่งนะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านเสมอให้ทางด้านของเซเนเซนปีเตอร์สเบิร์กนะฮะไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของอามาสกอตนี่นะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับแถมพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเสมอไปอีกสามครั้งโดยจะมีชนะทางด้านของอาฮัสกาลาที่ หนึ่งศูนย์ ก็เสมอให้ทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของคราโนด้าไปอีก สองหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอให้ทางด้านของคิมกี้ไปอีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปเสมอทางด้านของเฟเคิลนะครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สำหรับแผนการเล่นและก็ความพร้อมของเกมของคู่นี้ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะฮะแล้วถ้าเรามาดูภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมด้านฝั่งเจ้าบ้านโลโคโมทีฟมอสโกสามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแต่ผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะที่หกนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้ววันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอามาสกอตนี่นะฮะที่ผลงานของพวกเขาถือว่าอย่างตึงเลยนะครับแปดนัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอไปอีกสามครั้งเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาหน้าของอามาสกอตนี่นะฮะที่จุดเจ็ดห้านะครับ แล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะฮะ โดยจะเป็นหน้าของสปาร์ตักมอสโกนะครับ เปิดบ้านกับทางด้านของอูราสเวิร์ดลอฟโอบาสนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง โดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของสปาร์ตักมอสโกนะฮะต่อที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกีนะฮะอยู่ที่ หนึ่ง ลูก และกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ ณ ปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านสปาร์ตักมอสโกนะครับเป็นทีมจากรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับผมและตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สามนะครับโดยการแข่งขันไปยี่สิบสี่ ครั้งชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ไปอีก ห้า ครั้ง ยิงได้ สี่สิบห้า เสียไป สิบเก้า นะครับ เก็บมาได้อีก สี่สิบเจ็ด แต้มส่วนหน้าของอูราวนะครับผมก็เป็นทีมจากรัสเซียดิวิชั่นหนึ่งนะฮะและแถมตอนนี้พวกเขาก็อยู่ในลำดับที่สามไปด้วยนะครับโดยการแข่งขันไปยี่สิบแปด ครั้งชนะ สิบสาม เสมอ สิบ แพ้ไปอีก ห้า ครั้ง ยิงได้ สามสิบแปด นะครับ เสียไป ยี่สิบหก เก็บมาได้อีก สี่สิบเก้า แต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง สิบแปด ครั้งแล้วนะครับ และก็จะเป็นการแบ่งกันชนะไปหกครั้ง เสมอไปอีก หก ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่คู่พบกันนะครับ ก็จะเป็นเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนที่สามของปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นการเล่นในบ้านของสปาร์ตักมอสโกนะครับ เปิดบ้านเสมอไปที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านสปาร์ตักมอสโกนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง หก ครั้ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมนะครับ นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านแพ้มาอาสกาล่าไปนะครับที่ สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของอูราวนะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้ง เสมอ สาม แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่ง ลูกต่อเกมนะครับ นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่สามารถเปิดบ้านชนะทางด้านของเนตเนคามัสไปนะครับที่ สามประตูต่อสอง เราจะลองมาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านสปาร์ตักมอสโกนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของโตบิโดมอสโกนะครับที่ สองหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของนาซาฟกาชีไปได้อีก สามประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของกาโซวิกเอนโลเบิร์กไปอีก สองศูนย์ นะครับ นัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของเซนิกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปได้อีก สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้กับทางด้านของมาฮาสกาลาไปอีก สองหนึ่ง นะครับส่วนทางด้านของอูเราเองนะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยครับ พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะ แถมยังเสมอไปถึง สาม ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยจะมีเสมอโลโคโมทีฟมอสโกที่ สองสอง แล้วก็แพ้กับทางด้านของดินาโมมอสโกไปอีก สามสอง นะครับ ต่อมาก็เสมอโรเตอร์โวโกกราสไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับทางด้านของโซชิไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะคือการที่บุกไปเสมอให้ทางด้านของโซโคซาราดอฟนะครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่แผนการเล่นและก็สภาพความพร้อมก่อนเกมยังไม่มีนะฮะยังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะครับถ้าเรามาดูภาพรวมของทั้งคู่นะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านสปาร์ตักมอสโกนะครับผลงานของพวกเขาถือว่าอย่างตึงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะโดยที่ห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะที่ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับผมโดยที่สิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งส่วนทางด้านของอูเรานะฮะผลงานหกนัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะครับแถมสามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอไปอีกสองครั้งนะครับแต่สิ่งที่น่าห่วงนะฮะคือผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับโดยที่สิบนัดล่าสุดวันนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะเวลาเล่นนอกบ้านแถมพวกเขาสามารถยันเสมอไปถึงห้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งและบวกกับวันนี้นะครับพวกเขาต้องบุกไปเจอกับทางด้านของสปาร์ตักมอสโกนะฮะที่อยู่คนละดิวิชั่นกันเลยนะครับส่วนตัวผมมองนะครับว่าฝั่งของเจ้าบ้านสปาร์ตักมอสโกค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอตอบในหน้าของสปาร์ตักมอสโกนะฮะที่หนึ่งลูกนะครับ และเป็นยังไงบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะครับถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับผมและถ้าหากว่าข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกคู่แอสตันวิลล่านะครับผมเชียร์สกอร์สูงนะฮะที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าและคู่ที่สองผมต่อบาซ่าไปเลยครับที่จุดเจ็ดห้าส่วนทางด้านของคู่ที่สามคู่เชียงรายนะครับผมเชียร์สกอร์ต่ำนะฮะที่สองเมตรยี่สิบห้านะครับและคู่ที่สี่ผมต่อดอนคาสเตอร์โลเวอร์ไปนะฮะที่เสมอส่วนคู่ที่ห้านะครับผมรองไปด้านของโรซาริโอเซนทรัลนะฮะที่บอบมาและคู่ที่หกผมรองวาสโกดากามาไปนะครับที่ครึ่งลูกส่วนคู่ที่เจ็ดผมรองไปด้านของอาร์มาดกอสนี่นะฮะไปที่จุดเจ็ดห้านะครับและคู่ที่แปดนะฮะผมต่อไปด้านของสปาร์ตักมอสโกนะฮะที่หนึ่งลูกนะครับ ก่อนจะไปคลิกกันไปนะครับผมขอฝากห้องอาหารผมอีกนิดหนึ่งนะฮะที่ห้องอาหารของเรานะครับผมมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟนะครับในแอปตัว L สีเขียว ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวก็เจอลิงก์เลยนะฮะผมก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับผมช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะยังไงสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับและผมขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับผมยังไงวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ